จุดนี้เป็นจุด หน้าผานะครับหน้าผาตรงข้างหน้า ล่องทางน้ำตกลงมาเลยครับเราจะมองลงไปเห็นโอ้น้ำใส น้ำไหลแรงมากเลยฮะนะฮะ แล้วก็มีไอน้ำเย็นฟุ้งขึ้นมานะกระทบกับร่างรู้สึกว่าเย็นจนนี้เย็นสบายแดดร่มลมตกเย็นสบายเลย น้ำตกหลี่ผีในตำนานนะครับ น้ำตกหลี่ผีในตำนาน โอ้ สวยงามอีกเลย สวยงามอีหลีครับสมคำลำลืออีหลีครับพี่น้องโอ้ดีใจหลายที่ได้มาเห็นครับ ผู้ใดบ่มาก็ลองมาเบิ่งครับงามงามงาม หลี่ผีพี่น้องน้ำตกหลี่ผี โอ้ยสวยสดงดงามอีหลีพี่น้องเดี๋ยวไม่เห็นนู่นนะ โอ้ยน้ำแห้งเลยนี่เป็นน้ำตกจากธรรมชาติแม่น้ำของ แม่น้ำโขงครับ เปิดน้ำไหลแห้งอีหลีพุ่นนะครับนั่งอยู่นี่นี่ไอ้น้ำขึ้นมาแบบเย็นจอยจอยเลยนะครับขนาดนั่งตากแดดด้วยนี่ พุ่นนะ มันไหลไปทางพูนพุ่นเป็นหล่องหินบอกไงนึงครับ เปิด นั่งอยู่นี่เหงื่อแตกแสะๆเลยครับแต่ว่ามันมีไอเย็นขึ้นมานี่เลยครับเบื้องน้ำตกครับ เปิดพุ่นนะ เปิดความยิ่งใหญ่อลังการเป็นตาหยานนี่หลีครับถ้าตกลงไปนี่ก็สิบ่ย่างดอก โอ้ยพุ่นนะน้ำมันไหลไปพุ่นพุ่นนะโอ้ย โอ้ คุ้มค่าเงินกีบอีหลีพี่น้อง งดงามอีหลี จุดที่ ผมยืนอยู่นี่ค่อนข้างเสียวน่ากลัวนะครับเพราะว่าเป็นหน้าผาสูงชันมากเลยนะครับแต่ว่า เป็นจุดที่เห็นน้ำตกที่สวยมากเลยครับ นะครับเป็นช่องทางน้ำตกไหลลงมากระทบกับหินดังคลืนคลืนเนี่ยสวยงามมากเลยจากจุดนี้ ตอนนี้อากาศดีนะครับแดดร่มลมตกครับ แล้วก็ไอน้ำตกก็ลอยขึ้นมาปะทะกับ โอ้สูดอากาศโอโซนครับเย็นสบาย ฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วหลี่ผี มื้อนี้ว่ามีคนเลยครับมื้อนี้วันที่สิบแปดเมษา คนน้อยหน่อย มีแต่น้ำตก กับฝูงป้าแล้วก็นักท่องเที่ยว เนี่ยเมื่อกี้คนเนี่ยครับมีน้ำมนต์แล้วก็พอสำนี่แหละครับบ่มีคนมาเที่ยวเลยไหม มื้อนี้คนน้อย จักเขาพากันไปใส่เหมิดครับโอ้นี่ น้ำตกหลี่ผีที่เลื่องลือครับในตำนานเนี่ย โอ้เป็นสายน้ำตกใหญ่ยาวกว้างขวาง ช่วงนี้น้ำน้อยนะจักหน่อย น้ำบ่ค่อยหลายแต่ก็ งามครับมีห่มไส้ให้เศร้ามีห่มก็มี ผู้น่าทั้งพุ่น ล่องล่องน้ำตกโอ้น้ำแตกสวดๆอยู่วันนั้นมันที่เขาไปหาป้ากระโดดขึ้นมาเนาะ
อ่า
ยามฝนเนาะ โอ้หัวกับผุพังเหมือนล่ะพี่น้องเอ้ย
เจอโควิดไป
เนี่ย ตั้งแต่โควิดพุ่นก็สิบ่ทันได้ซ่อมบำรุงอยู่ โอ้น้ำแตกสวดๆอยู่ทั้งพุ่นพุ่นปลาละอ้อมไปทางนู้นพุ่นไงนู่นไงอาจารย์ออนนั่งอยู่นู่นนะ ปลาเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนู้นปะ โอ้เดี๋ยวไปเบิงเดี๋ยวไปเบิงทางนั้นกันครับ ตั้งแต่โควิดมามาก็สีซบเซาในจักหน่อยแล้วครับเนี่ย หัวเหือก็หลุดเบิด ไม้กระดอกกระด้านกับพังเบิด เนี่ยทางความก็เป็นไม้กระด้านน้อยๆนะ เนี่ยลัดไปนี่ก็ได้ดอกนี่ลัดไปนี่นี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางนั้นก่อน มันนี่ก็เป็นกังหัน กังหันปั่นไฟครับรุ่นเก่ารุ่นเก่าสมัยตะกี้ หกเลย สร้างหน่อยพาลูกหลานมาเที่ยว โอ้สมบุกสมบันลำบากอีหลีบางทีนี่พอลูกคู่นี่ โอ้ มาเที่ยว adventure อีหลี หอผาบ่เนี่ย โอ้ผาพ่มหอผาพ่ม ไปไปข้างในอีก อันนี้น่ะสิเป็นป้ายอีหยังจักอย่างนี่แหละครับเขาเอาอันนี้มาแปะเบิดเนี่ย อืม นี่แหละสติกเกอร์จากทีมงานไผ่บุเนี่ยเต็มอยู่ มีของไผ่แน่นี่เอาเบิ่งเอานะมีของเจ้าวะ อีกฝากของน้ำตกครับ ข้าวกับยางหลัดธงมาเรื่อยๆนี่ โอ้บนนี่สูงไหม คุณน่ะสูงสูง เอ๊ะ แต่ช่วงนี้น้ำมันบ่หลายปานไหนน้ำมันสีแห้งๆนะจังหน่อย แต่ก็งามครับโอ้ แตกตาตื่นเต้นนี่หลีตื่นเต้น โอ้ย พุบเหว โป๊ดบ่นั่นไหมอู้น้ำแห้งคักอีหลีเนาะ คุณน่ะบ่นั่นไหม น้ำแห้งแห้งไหม ผมมันมีร่องลงมาร่องน้อยๆหนึ่งไหม น่ะ อู้น้ำแห้งคักสักหน่อย อู้เป็นตาย่านไหมอุ้ย
ลงลงไปต้นเล่นบ่
ปะปะปะ ไปต้นปะ อุ้ยอ่ะไปเบิ่งบ่นั่นน่ะ
ย่างอยู่เพิ่งคนหรอ
เขาเขียนว่าอันตรายได้นี่แต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งไกลๆก่อน
แต่ย่างจะย่างเพิ่งคนหรอเด้อแล้วก็ย่าง
เพิ่นไปที่ออยู่ตรงโน้นนั่นนะ อุ้ย เนี่ยป้ายอันตราย แต่ว่ามันมีปองเขาอยู่ด้วยนี่ มีปองเขาเข้ามาเข้ามา นำมานำมา อู้อุ้ย อุ้ย เย็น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  หุย
ไอ้น้ำมาก
เอ็ด อุ้ย หุย โอ้ยเอ้ย โอ้เย็นดีๆครับ คุณนะ เอ็ดหลี่ผีพี่น้องหลี่ผีของแท้เลย อุ้ยสักหน่อยอย่า ปอด นี่แหละที่เขาเห็ดเขื่อนปันไฟเนาะแมันบ่นะเนี่ยน้ำแห้งจะซี่แล้วเนี่ยเห็ดเขื่อนปันไฟ อุ้ยหลี่ผีพี่น้องหลี่ผี หลี่ผีย่ามหนาแรง มันผลมันจะเป็นลานกว้างๆบางทีมันจะมีร่องลงมาลงลงมาเนี่ยเป็นร่องน้ำ ป๊อดน้ำไหลแตกสวดๆเลยพี่น้องบางทีนะ คุณนะ เปิด โอ้คุ้มค่าเงินกีบอีหลีไหมโอ้ยเติมน้ำมันเข้ามานี่ค่ารถจักรค่าเงินกีบมาเบิงเนี่ย โอ้บ่ผิดหวังอีหลี ไอ้น้ำเย็นเย็นนะไอ้น้ำมันขึ้นมาไหมเย็น ขนาดแดดก็ฮ้อนฮ้อนแต่ว่าไอ้น้ำมันก็เย็น โอ้สูดบรรยากาศ โอ้ สดชื่นอีหลี น้อยน้อยเจ้าสิลงไปกระโดดอีหลีบ่นั่นน่ะ ถ่าคอยแน่ถ่าคอยแน่ ไปไม่บ่อนยางลงไปบ่นั่นน่ะไอ้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ไป เปิด มานั่งถ่ายอยู่บ่นี่นี่ลูก มันอันตรายไหม บ่นี่ผีหลายเด้ ว่าสันเขาสิเอิ้นหลี่ผีบ่ เดี๋ยวสินำลงไปเบิ่งครับ โอ้ย อู้อู้อู้ เตือนตาอีหลีเนาะ ปาด คุณอาเสียงน้ำตกพี่น้องเปื้ย เนี่ยครับหลี่ผีของแท้เลยของแท้แน่นอน โอ้ย น้ำแตกสดๆเลย แต่ขยะหลายเนาะ พวกขยะพวกขวดน้ำคนทิมมันมันไหลมาน่ะหลายหลายนะ สำนีก่อนครับขอสื่นส้มบรรยากาศก่อนครับเดี๋ยวสิ ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปให้พี่น้องเศร้าไทยเศร้าลาวเดี๋ยวเมืองเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำในเด้อขอบใจหลายสบายดี มาฮอดแล้วครับน้ำตกหลี่ผีครับหลี่ผี เนี่ยครับบรรยากาศโอ้ยลมเย็นจ้อยๆเลยครับน้ำเย็นบรรยากาศก็ดีนะครับ บ่ผิดหวังอีหลีครับบ่ผิดหวังอีหลี เนี่ยหลี่ผีอยู่นี่เนี่ยโอ้ยกูน่าน้ำตกไหลจากจากอยู่นะ ช่วงนี้น้ำบ่ไหล แต่ก็งามแต่ก็สุ่มเย็นคือเก่าแหละครับหลี่ผี โอ้ กูน่า ช่วงนี้น้ำน้อย
ท่องเที่ยว
ไล่
เออ zipline
แต่น่าจะไม่ได้ใช้สิบบาทแล้วมั้ง
zipline น่าจะเลิกไปช่วงโควิดเนาะ นั่นน่ะ เป็นลวดสลิง zipline เนี่ยผ่านแม่น้ำตกหลี่ผี หน่อยจากต้นไม้พูนลงมานี่ป๊อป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 ให้เห็นน้ำตก แล้วก็อันน้อยก็คือจากต้นไม้นั้นไปกกไม้นี้เนี่ย
จากต้นนี้ไปนาน
อืมอืม ตั้งแต่โควิดมาคือสิบ่ได้ซ่อมบำรุงเลยเนาะบางทีเนี่ยมัน หัวหัวไม้มันพังหมดแหม มันผุพังหมดแล้วเนี่ย เนี่ยพวกแป้นพวกหยังก็เห็นแต่หัวตะปูนะ ผุพังเบิดนะ